สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับก็วันนี้เดี๋ยวผมเอาปืนมา test 2กระบอกนะครับหนึ่งก็คือเป็นก๊อก19 Gen 5 ตัวนี้นะครับที่ติดไฟฉายเดี๋ยวหันแนวปืนไปทางสนามดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางออฟฟิศจริงๆวันนี้มันไม่มีใครหรอกแต่ว่า ก็ทำไว้ตามกฎนะครับเพื่อความปลอดภัย19 Gen 5 ตัวนี้นะครับปืนเคลียร์แล้วนะ เคลียร์หลายรอบแล้วนะครับเคลียร์อีกรอบหนึ่งก็ได้ ไม่มีลูกแน่ๆนะครับลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ19 Gen 5 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบ dot กันนะครับว่ามันจะเคลื่อนไหมหรืออะไรยังไงแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งก็คือเหมือนเดิมครับเป็น P365 ของผมเองเนี่ยนะครับ เคลียร์กระสุนนิดนึง ตัวนี้เนี่ยหลังจากใส่ dot ไปแล้วเนี่ย นานละนะครับแล้วก็ มีการใช้งานมีอะไรไปเรื่อยๆ พกทุกวันใช้งานทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูว่ามันจะเคลื่อนไหมหรืออะไรยังไงวันนี้เราลองกัน2กระบอกนะครับแล้วก็ วันนี้มาลองกับ Art Impact Pro ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ Art Impact Pro ทดสอบใช้ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ2โหมดแล้วก็วันนี้เราอยู่ในสนามที่สนามเป็นข้างหลังเป็นออฟฟิศนะครับเป็นกระจกแบบนี้ นะครับเป็นกระจกแบบนี้นะเนี่ยก็คือลักษณะสนามจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวดูว่าจะเอาอยู่ไหมอะไรยังไงสำหรับ2โหมดนะครับมันจะมี2โหมด ก็อย่างแรกเลยที่เราจะต้องเน้นกันบ่อยๆนะครับ อุปกรณ์ ค่อนข้างสำคัญนะครับจุกอุดหู นะ ยังไงก็ได้ให้มันอุดได้นะครับแล้วก็แว่นตากันกระสุน นะคือยังไงต้องมีนะครับก็เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวทดสอบกัน2นัดก่อนนะครับสำหรับ 9 Gen 5 นะครับบรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้วนะครับ2นัดนะ ก็ทดสอบดอทว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้ากันพี่น้อง เนี่ยก็ จะเข้าตรงเนี้ย2รูเลยนะครับ ผมตั้ง dot ใช่ผมตั้ง dot ให้มันสูงขึ้นมานิดนึงเพราะว่า จากการเล็งนะครับด้วยลูกเลเซอร์นะเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องปรับเป้าให้มันลงมา นิดนึงนะครับเดี๋ยวลองปรับลงมาแล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ปรับลงแล้วนะครับ dot ก็คือผมตั้งให้มัน up down นะครับให้มันลงมา5คลิกแล้วก็ให้มันมาทางขวา อีก2คลิกนะครับ ทดสอบด้วยกระสุน2นัดเหมือนเดิมนะครับใช้วันนี้ใช้ลูกซิกเลยนะใช้ลูกซิกที่เขาบอกว่าลูกเทพลูกเทพเนี่ย ลูกซิกนะครับ ระบายลูกด้วยเพราะว่าลูกตัวนี้มันอยู่กับผมนานมากแล้ว2นัดนะครับ เคลียร์ปืนนะพี่น้อง อ่ะไปดูเป้ากันอีกทีครับ อันนี้ผมปรับตามที่เขาบอกในคู่มือเลยนะ ว่า แบบนี้แบบนั้น ก็โอเคได้ประมาณนี้ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นัดหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงนี้นัดหนึ่ง นัดนี้มันเป็นที่พลาดที่ผมเองหรอกเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ตั้งแท่นยิงนะครับก็คือเป็นยิงแบบปกติธรรมดาก็ผมถือว่าโอเคแล้วนะประมาณนี้เพราะว่าถ้ามันค่อมลักษณะนี้แปลว่าผมเพี้ยนเองแหละ นะครับแปลว่ามือผมเพี้ยนเองก็ได้ขนาดนี้ในกลุ่มผมถือว่าผมโอเคพอใจนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับก๊อก19นะครับ Gen 5ที่ใส่ดอทว่า ใส่แล้วจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนซิกเดี๋ยวลองดูกันกับซิก365นะครับ แล้วก็ ผมบอกได้เลยว่า หูฟังตัวเนี้ย Art Impact Pro เนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยพี่น้องอันนี้ผมเปิดโหมดที่แบบว่า เป็นโหมดที่เขาเรียกว่าอะไรโหมดที่ไม่ได้ปิดสนิทนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดสนิทดูแล้วก็ใส่กับ P365 ยิงนะครับดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล็งที่หัวนะครับเพราะว่าผมมาร์กจุดไปเรียบร้อยแล้วก็เป้ามันจะได้ไม่ซ้อนกันนะครับเดี๋ยวลองดูครับ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับ SIG P365 นะครับ บรรจุกระสุนเรียบร้อยนะครับ2นัดนะสำหรับ SIG P365 นะตัวนี้นะครับปืนผมเองเดี๋ยวทดสอบดูครับ ทำไมควันมันเยอะอย่างนี้ รู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยว่า เสียงดังกว่าก๊อก19มาก นี่ขนาดตอนนี้ผม ปิดจุก หูฟังนะครับ Art Impact Pro ปิดแบบปิดสนิทเลยนะ รู้สึกได้เลยว่าเสียงดังกว่าก๊อก19มากเลย นะครับอันนี้คือรู้สึกเลยเพราะว่าจากการที่บอกว่าถ้าเกิดถ้าเราใส่คอมแล้วนะครับใส่คอมแล้วเสียงมันจะดังอยู่แล้วนะครับตามที่เจ้าของบริษัทเดี๋ยวบอสอาร์มแจ้งมาเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันพี่น้องไม่รู้ผมมองไม่เห็นนะจากตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ <coughs> อันนี้ผมตั้งเป้าที่ตรงนี้ เนี่ยนะครับผมยิงออกมาได้ประมาณนี้ผมก็ถือว่าผมก็โอเคนะผมถือว่าผมพอใจไอ้นัดเนี่ยผมตั้งใจนะครับแต่ไอ้นัดเนี่ยผมจำได้ว่าผมกระตุกไกลแล้วก็ระแวงด้วยจากการที่เมื่อกี้ควันมันเยอะมากควันที่ออกจากตัวปืนเนี่ยเยอะมากผมก็เลยแบบ หลายทีแล้วก็มาระแวงระแวงหน่อยก็ขนาดนี้ผมถือว่าผมพอใจนะครับอยู่ในกลุ่มใจว่าโอเคละ นะก็ เดี๋ยวทดสอบไปเรื่อยๆนะครับสำหรับก๊อก19แล้วก็ P365 แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกความรู้สึกอีกทีหนึ่งว่ารู้สึกยังไงชอบอันไหนสำหรับปืน2กระบอกนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็มันมีคำถามแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ว่าชอบกระบอกไหนสำหรับ2กระบอกนี้ เดี๋ยววันนี้เราคุยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไมค์มันก็ติดไม่ค่อยจะโอเควันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยว ทดสอบดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวว่ากันอีกที เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ บรรจุกระสุน2นัดนะ กระบอกเดิมครับ P365 ไม่ต้องตั้งแล้วนะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผม เล็งใหม่เอาที่ X ละกันตรงกลางลำตัว ควันเยอะมาก ไปดูเป้ากันพี่น้อง กลางลำตัวนัดแรกผมได้ตรงนี้ นะครับตรงนี้เลยเห็นเลยนะครับนัดที่2ตรงนี้กระตุกไกลเหมือนเดิมนะครับก็โอเค อันนี้เนี่ย ผมใส่ดอทตัวนี้มานานมากแล้วนะแล้ว ก็มีการพกมีการอะไรเพราะว่า เวลาพก เวลาพกในพกอะไรอย่างเงี้ย มันจะพาดเข้ามาในเข็มขัดนะครับแล้วก็พกนอกอีกอะไรอีกก็ซึ่งบางทีใช้งาน เคลียร์ปืนแล้วนะ ใช้งานเวลาปฏิบัติหน้าที่พกนอกนะครับหรือจะเป็นพกในหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ยแล้วก็มันมีการกระแทกดอทมีการอะไรอยู่แล้วเวลาเราใช้งานกันทั่วๆไปนะครับ วางเนี่ยผมก็วางเดี๋ยวนี้ไม่ได้ถนอมเลยนะวางก็คือวางแบบนี้เลย วางตู้มลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้ว ก็ยิงมีลองยิงอีกเยอะเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้ กลุ่มกระสุนได้ประมาณนี้เนี่ยผมถือว่าผมโอเคละนะครับไม่เพี้ยนไม่อะไร แต่ว่า นิดหนึ่งนะพี่น้องดูนะตรงหน้า red dot เนี่ยมันจะมีคราบเขม่าเยอะเลย เพราะว่า มันจะมาจากคอมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าแรง recoil เป็นลดไปได้เยอะจริง นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวมาดูความรู้สึกกันนะครับว่าระหว่างก๊อก19แล้วก็ SIG P365 ชอบอะไร นะครับ โอเค เดี๋ยวยิงแบบเร็วๆเลยนะ เอาแค่ว่าเห็นดอทปุ๊บใส่ นะครับอันนี้ผมใส่ด้วยลูกบวก P นะอันนี้เป็นบวก P เลยนะครับ2ลูก ตรงไหนดีอะ เอาตรงท้องแล้วกัน ไม่เห็นดอท ไปดูเป้ากันพี่น้อง อยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับอยู่ประมาณตรงนี้ผมว่าถือว่าผมก็โอเคนะถ้าเกิดถ้ายิงเร็วๆแบบว่า พอเห็น dot ปุ๊บใส่เห็น dot ปุ๊บใส่เนี่ยได้ขนาดนี้ผมถือว่าผมโอเคแล้ว นะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวสรุปกันเมื่อกี้ลูกบวก P นะผมมีความรู้สึกว่า มันยังเบากว่า P365 ที่เป็นลูกธรรมดาเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเรื่องการดีดดิ้นเนี่ย ถึงจะใส่คอมอะไรยังไงแล้วก็แล้วแต่นะครับผมมองว่ามันก็ยัง มันไม่นิ่ม เหมือนก๊อก19ก๊อก19นี่คือนิ่มมากนะครับยิ่งแต่งไกลแล้วอะไรแล้วนะ ก๊อก19นิ่มมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลักษณะการยิงอันนี้เอาพูดกันจริงๆเลยนะพูดกันจากใจเลย ก๊อก19ผมว่ายิงดีกว่า นะอันนี้คือพูดจากใจนะครับว่าแบบไม่อ้อมค้อมเลยจริงๆผมก็เป็นติ่งซิกนะเป็นติ่ง SIG Sauer อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย365ด้วยลำกล้องด้วยอะไรด้วยนะครับ ก๊อก19ยิงนิ่มกว่าอ๋อโอเคตัวนี้มันมีไฟฉายด้วยนะครับมันก็เลยถ่วงแรงได้นิดหน่อย นะครับเพราะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือสรุปว่าก๊อก19นิ่มกว่า แล้วก็แต่เรื่องความแม่น ผมว่าซิกแม่น นะครับผมว่าซิกแม่นเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไม จะว่าผมชินมือกับซิกหรือเปล่าแต่ก็ไม่หรอกผมยิงกระบอกอื่นมาก็หลายกระบอกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าพลาดตรงนั้นเรื่องซิกเนี่ยคือกลุ่มกระสุนนะไม่พลาดเลย นะครับกลุ่มกระสุนเล็งตรงไหนเข้าตรงนั้นเลยแต่ว่าก๊อกเนี่ย เรื่องความแม่นอ่ะก็เล็งเหมือนกันนะครับก็ใช้ dot เหมือนกันอะไรตั้ง dot แล้วอะไรเหมือนกัน ผมมองว่าซิกมันจะกลุ่มมันจะไม่เพี้ยนถ้ามือเราไม่เพี้ยนนะผมมองอย่างนั้นแต่ว่าถ้าก๊อกบางทีเล็งในที่เดียวกัน ผมมองว่า มันจะเพี้ยนกว่าซิก นะครับอันนี้จากความรู้สึกผมนะเท่าที่ผมดูแล้วก็ดูจากเป้าดูจากอะไรแล้วเนี่ย ใจผมนะ ใจผมถามว่าส่วนตัวแล้วผมก็ยังชอบ365เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคือตอนนี้มันทำไปแบบนี้แล้วเนี่ยก็คือ วันไหนถ้าผมไม่อยากพก ให้มันเกะกะผมก็แค่ถอดคอมออก นะครับแล้วก็ใส่ซองปกติแค่นั้นวันไหนถ้าเกิดถ้าอยากจะใส่ให้มันเต็มระบบ ก็แค่ใส่คอม ถามว่าเป็นปืนต่อสู้ได้ไหม ผมว่าได้เลยสำหรับ SIG P365 นะครับถ้าเกิดถ้าติดคอมแล้วอะไรแล้วเพราะว่าจังหวะการยิงจริงๆอ่ะพี่น้องเมื่อกี้ขนาดผมยิงมั่วๆนะยิงมั่วๆก็คือแบบว่าเอาซิกยิงมั่วๆมันก็ยังเข้า แต่ไอความรู้สึกที่มัน control ปืนเนี่ยการ control ปืนผมว่าผมสำหรับก๊อก19อ่ะมันจะ control ดีกว่าแค่นั้นเองแต่กลุ่มกระสุนที่เข้าอ่ะ มันก็แปลก ระหว่าง control ไม่ดีกับ control ดี ผมมีความรู้สึกว่า ตัวที่ control ไม่ดีกลุ่มมันเข้ามากกว่า มันก็แปลกนะ ก็คือยิงไปเถอะยังไงมันก็เข้าอะไรแบบผมคิดอย่างนั้นตอนนี้เท่าที่ผมทดสอบมานะครับผมรู้สึกอย่างนั้นจริง เนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเราสรุปกันคร่าวๆสำหรับพี่น้องเราถ้ารู้สึกอะไรยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับระหว่าง อะไรที่ผมพูดไป แต่ว่าก็อันนี้คือผมพูดเลยนะว่าจากความรู้สึกผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องเราจะรู้สึกยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้อ้างอิงจากตัวผมเองคนเดียวมีพี่น้องเราอีกคนหนึ่ง ผมพูดชื่อเลยคุณคมเพชรนะที่อยู่ทางใต้น่าเขาก็พูดเขาบอกว่าเขาก็มีทั้งซิกทั้งก๊อกนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่า แต่เขายิงซิกได้ดีกว่าก๊อกนะ อ่ะผมก็จำคำพูดตรงนี้มาแล้วผมก็มาคิดว่า เท่าที่ทดสอบถ้าทดสอบคู่กันสองกระบอกแบบนี้เนี่ยสรุปมาได้ข้อสรุปแบบนี้ นะก็โอเคก็ประมาณนี้เลยผมก็รู้สึกเหมือนเขาเหมือนกันนะครับว่าผมยิงซิกได้ดีกว่าก๊อก โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิปใหม่คลิปหน้า จะ มีการรีวิว หูฟังตัวนี้นะครับแบบเต็มๆแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปให้ทางบริษัทเขาไป ลงโปรโมทด้วยนะครับก็ ตอนนี้ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเพราะว่าเพิ่งหายจากป่วยแล้วก็ช่วงนี้งานเร่งรัดพอสมควรเหมือนกันก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีรีวิวตัวนี้แบบเต็มๆแน่นอนนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ